ก็สวัสดีครับ วันนี้มีรถไถคูโบต้า L2402 นะครับ หรือว่าเรียกกันภาษาบ้านเราก็คูโบต้าข้างขาวนะครับ 24 แรง สภาพสวยครับ เดี๋ยวพาชมรอบนอกก่อนนะครับ สีสันสวยงามนะครับ ด้านหน้าครบทุกอย่างนะครับ นี่ไฟเปิดไว้นะครับ ไฟติดสว่างเนี่ยครับ สภาพสวย เดี๋ยวพาไปดูหน้าปัดเรือนไมล์ครับ หน้าปัดเรือนไมล์ครบนะครับ เกียร์ครบนะครับ ไม่มีโยกคอนนะครับไฮดรอลิก PTO นะครับ ใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ชมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ท้ายนะครับ ท้ายสวยๆนะครับ ยางไม่มีกู๊ดนะครับ ท้ายแห้งครับ ไปดูใกล้ๆได้เลย ท้ายแห้งนะครับ PTO หมุนนะครับ ใช้งานได้ครบทุกอย่าง เดี๋ยวจะพาไปชมเรื่องเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เช็คเกียร์ว่างนะครับ บิดกุญแจ สตาร์ทง่ายครับ เข้าเกียร์ PTO ไว้นะครับ เครื่องเดินเบานิ่มๆนะครับ เป็นเครื่อง3สูบนะครับ เช็คไอนะครับ สีสันสวยงามครับ รถพร้อมใช้งาน สภาพสวยนะครับ ไฟหน้านะครับ ติดสว่างใช้งานได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านท้ายของตัวรถนะครับ นี่ดึงลงนะครับ ดึงลงปกตินะครับ ก็ดึงขึ้นนะครับ เสียงรอบเครื่องยนต์ยังปกตินะครับ ไม่มีจุดรอบเครื่อง PTO หมุนทำงานนะครับ ทำงานปกติ เดี๋ยวกล้องมาทางนี้ อัตราการตอบสนองของเครื่องยนต์นะครับ ดีนะครับ ก็คันนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รถไถใช้งานนะครับคูโบต้า L2402 สภาพสวยพร้อมใช้ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0887676401 ดูรถได้ที่ตำบลนายาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับ มีบริการจัดส่งโดยรถสไลด์นะครับ จัดส่งได้ถึงหน้าบ้านท่านนะครับ ก็สนใจรายละเอียดตรงไหนนะครับ ทักแชทมาได้นะครับ วันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ